สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ มีชื่อว่า Hole Hole in the wall นั่นเองค่ะ เย้ อันนี้นะคะก็ให้ สมมุติอันนี้เขาให้เรามาเป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีรูปร่างให้เราอยู่แล้วก็ต้อง กด ตามที่เขากำหนดเท่านั้นนะคะ ถ้า ถ้าเออผ่านไม่ได้ก็จะตกน้ำไปนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเราอยู่ทีมสีเหลือง อันนี้คืออะไรอ่ะ ใบปลิวเลยนะ เรายังไม่ถึงรอบนะคะ ตัวปลิวเลย แล้วก็มันก็จะมีลูกบอลให้เล่น อันนี้เป็นรูปอะไร โอ้ เพื่อจะสู้ได้ไหม อันนี้เป็นทีมสีฟ้า แล้วก็สีแดง เราอยู่สีเหลืองนะคะ มันจะเป็นสีสีอย่างนี้นะ อ้าว เพื่อนผ่านได้ มันจะมีทั้งหมดสามสีนะคะ แล้วทำไมเพื่อนคนนี้ไม่มีสี เราอยู่สีเหลือง อ้าวสวัสดีเพื่อน นี่นะคะข้างข้างบนนี้คือคะแนนของแต่ละสีนะคะ สีแดงได้สิบคะแนน สีน้ำเงินได้ยี่สิบ สีเหลืองได้สิบนะคะ เท่ากับสีแดง เมื่อไหร่จะถึงตาเราสักทีนะ โอ้โห เดี๋ยวเราแต่ไปถึงตาเราเลยแล้วกันนะคะ นี่คือมีเลขสี่บวกหนึ่งด้วยนะคะทุกคน <laughs> อ้าวเพื่อนถูก เมื่อไหร่จะถึงตาเราสักที อุ๊ย นี่เป็น เป็นกลุ่มแล้วค่ะ เอ้ย มีคน อ้าว เก่งมากเลยอะสีแดงได้เจ็ดสิบ โอ้โห เยอะมาก หนึ่ง อันนี้ทีมสีฟ้ามีทั้งหมดสามคนนะคะ อู้ ยากซะด้วย เขาจะผ่านไปได้หรือไม่ โอ้ มีคนตกหนึ่งคนค่ะ เอาตาเราแล้วค่ะทุกคน นี่เราอยู่แล้ว โอ้โหควายแกว่ง ความยากยากนะคะ อ้า ตกมือ ทุกคนเราตกอ่ะ เย้ทีมสีแดงชนะนะคะ เราอยู่ทีมสีฟ้าค่ะทุกคน รอบหนึ่งรอบเดียวนะคะ นี่สี เหลือง ยาก ความยากคือยาก เขาจะผ่านไปได้ไหมอ๋อเขาผ่านไปได้ เก่งมากเลยอะ ต่อไปสีฟ้า อ้าว เราไม่ได้เข้ารอบ เปียโน <laughs> เพื่อน เดี๋ยวเราแตะไปตอนเราได้เลยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนถึงตาเราแล้ว โอ้ ง่ายชิวๆนะคะ ชิวๆเลย จุ๊บ เย้ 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 ชิวๆค่ะ ชิวๆ ตอนนี้คะแนนเท่ากันนะคะ อุ้ย โดนัทยาก ได้ไหม โอ้ย <gasps> ตบมือให้เลย ตบมือให้เลยนะคะ นี่รอบทีมแล้วนะคะทุกคน ทีมสีแดงได้ไปก่อน เพื่อนคนนี้มองอะไร <laughs> เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เย้ โหเขาเก่งมากเลยอะ สีแดง หกสิบ แล้วดูสีน้ำเงินสิ มาแล้วค่ะ ตาเราแล้ว โอ้โห โอ้ my god ดี เย้ เราผ่าน ผ่านอยู่สองคนค่ะเย้ ก็ยังดี ก็ยังดี ต่อไปสีเหลือง เดี๋ยวเราจะเล่นสักสองตานะคะทุกคน ถ้ารอบเดียวเดี๋ยวเราจะตัดไปที่เรานะคะ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเนาะ เราจะกำหนดสักสิบนาทีแล้วกัน ไม่เกินสิบนาที โอ้ทีมสีแดงอีกแล้ว <laughs> อู้ตอนนี้เราอยู่สีเหลืองค่ะ รอบเดียว ตัดไปเลยนะครัช ทุกคนถึงตาเราแล้ว เก้าเก้าแปดสิบเก้าไอ้อะ คุณไม่ทัน ขอโทษคุณไม่ทัน หนึ่งเก้าแปดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสิบห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ด ฮะ รอบทีมแล้วนะคะทุกคน โอเค สีแดงเริ่มก่อนค่ะ โดนัทเป็นไปไม่ได้ เพื่อนจะรอดไหมจะรอดไหม ตายหมดเลย ตายหมดเลย โอ้ ต่อไปเป็นสีฟ้านะคะที่กำลังเล่น ยากกล้วย จะมีคนไปได้หรือไม่ ปึ๊บ อ้าวมีหนึ่งคนนะคะทุกคน โอ้ได้สี่สิบคะแนนแล้วอะ ต่อไปตาทีมเรานะคะ สีเหลืองตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นหนูตื่นเต้น โอ้โห ปกติ เออไม่นะ โอเค เอาละค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย บ๊ายบาย